สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้Aodzey on Tourพามาเลาะข้างนอกนะจ๊ะเนาะพามาเลาะข้างนอก มาเบิงบรรยากาศมีอยู่หม่องนึงนะคะเนาะตอนนี้ออซซี่อยู่ที่ เบซีเย่นะคะเนาะแต่ว่าAodzey on Tour บ่รู้ว่าสะพานนี้เขาเอิ้นหยังแต่ว่าเขาก็เอิ้นว่าเบซีเย่นะคะเนาะอยู่นี่ มันสิเป็นคล้ายๆเมืองเป็นคล้ายๆว่าบ้านของคนที่สำคัญของเมืองนี่นะคะเนาะสมัยก่อนนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าวิวหม่องเนี่ยนะมันจะเป็นวิวที่สวยงามนะคะเนาะวิวที่สวยงามแบบ บางคนที่เขามาจากปารีสมาหยังเขาถ้าเขามาเที่ยวภาคใต้มาเที่ยวเบซีเยเขาสิมาเบิงสถานที่แห่งนี้นำนะคะเนาะAodzey on Tourเคยมานี่แล้วนะจ๊ะเนาะเคยมานี่แล้วAodzey on Tourก็มาหม่องนี่หลายเทื่อแล้วนะคะเนาะเพราะว่ามันเป็นเมืองที่Aodzey on Tourอยู่นะคะเนาะแต่ว่าAodzey on Tourบ่ทันได้เคยได้เอาลงในช่องของAodzey on Tourนะคะเนาะเพราะว่าก็เพิ่งมาเฮ็ดช่องนะคะเนาะมื้อนี้Aodzey on Tourก็เลยพามาเบิงสถานที่แห่งนี้นะจ๊ะเนาะเดี๋ยวออซซี่สิถ่ายให้เบิงนะคะเนาะAodzey on Tourสิถ่ายให้เบิง นี่นะคะเนาะเบซีเย่นะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นเมืองเบซีเย่หมู่บ้านนี่ก็สิ พูนนะคะสูงๆพูนน่ะสิเป็นบ้านของคนแบบ คนสำคัญในเมืองนี่นะคะเนาะสิเป็น อีหยังของเขาAodzey on Tourก็บ่รู้นะจ๊ะเนาะ แต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นบ้านของคนที่เขามีความสำคัญในหมู่บ้านในเมืองนี่นะพอสมควรนะจ๊ะเนาะAodzey on Tourก็เอามาฝากกันนะคะเนาะ เก็บอันสิบ่ค่อยภาพสิบ่ค่อยออกมาดีนะจ๊ะเนาะมื้อนี้มันครึ้มแล้วก็ เหมือนฝนสิตกนำนะจ๊ะเดี๋ยวAodzey on Tourสิ ถ่ายให้เบิ่งรอบๆนะคะเนาะ นี่นะคะเนาะยืนอยู่หม่องนี้ก็สิมองเห็นด้านหลังนะจ๊ะเดี๋ยวAodzey on Tourสิย่างเข้าไปด้านในสวนนะคะเนาะด้านในสวนแล้วก็สิเก็บวิวบรรยากาศรอบๆมาฝากนะคะเนาะ อัน แฟนก็มัก บ่ค่อยอยากให้อยู่บ้านปานใดนะคะเนาะแล้วก็อยากให้ออกมาย่างสูดอากาศเบิ่งนู่นนี่นั่นนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเฮามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นก็บ่อยากให้เฮาอยู่แต่ในบ้านนะจ๊ะเนาะเพิ่นย้านเฮาแบบ เพิ่นย้านเฮาเครียดหรือว่าเพิ่นย้านเฮาแบบ มาอยู่แล้วรู้สึกว่าได้อยู่แต่ในบ้านอีหยังแบบนี้นะคะเนาะเพราะว่าแฟนเพิ่นสิบ่ค่อยให้Aodzey on Tourอยู่แต่ในบ้านปานใดมื้อสองมื้อสามมื้อนี่สิชวนออกแต่ข้างนอกนะคะเนาะอันแฟนAodzey on Tourน่ะเป็นคนมักพาออกข้างนอกไปนู่นนี่นั่นนะจ๊ะแต่ว่าโตเฮาเองนี่บางเทื่อก็บ่ค่อยอยากออกไปปานใดนะจ๊ะเนาะคือจังช่วงนี้ก็ กระแสโควิด-19 โคโรนาก็ กำลังดังนะจ๊ะเนาะก็บ่ค่อยอยากออกไปปานใดเพราะว่า คนในฝรั่งเศสเนี่ยนะคะเนาะเขาเจ้าสิบ่ใส่ผ้าปิดจมูกใส่หยังเลยนะคะเนาะเพราะว่าเขาเจ้าสิถือว่าใส่เฉพาะคนที่ เป็นไข้คนที่ป่วยที่ไปหาหมอแล้วโรงพยาบาลหมอให้แมสให้ผ้าปิดจมูกมาแค่นั้นนะคะเนาะถ้าเกิดว่าเฮาย่างนำถนนหนทางนี่ถ้าเฮาใส่นี่เฮาก็สิกลายเป็นคนป่วยไปเลยนะคะเนาะ แต่ว่าสำหรับตัวAodzey on Tour Aodzey on Tour เป็นคนไทยเนาะค่ะเนาะเป็นคนไทยเฮาเป็นการใส่แมสใส่หยังของเฮาใส่ผ้าปิดจมูกของเฮาเนี่ยก็เป็นการป้องกันตัวเฮาบ่ให้ไปติดเชื้อคนอื่น แต่ว่าหัง <laughs> มาอยู่นี่เขาบ่ใส่ก็ต้องบ่ใส่นำเขานะคะเนาะเพราะว่าถ้าเฮาใส่ปุ๊บ เฮาสิกลายเป็นคนป่วยทันทีนะคะเนาะเฮาสิกลายเป็นแบบว่าผิดปกติทันทีนะจ๊ะเนาะเขาก็สิมองว่าเฮาป่วยเพราะว่าคนที่สิได้ผ้าปิดจมูกได้แมสมาใส่นั่นต้องเป็นคนที่ไปหาหมอแล้วก็ป่วยแล้วก็หมอให้ใส่นะคะเนาะ เดี๋ยวAodzey on Tourสิถ่ายให้เบิ่งด้านหลังนะจ๊ะ บ่แน่ใจว่าสิแนมเห็นชัดบ่นะคะเนาะต้องออกมาอยู่ทางนี้เพราะว่านี่นะคะเนาะถ้าแดดออกนี่สิเห็นสวยงามนะคะเนาะหม่องนี้ แต่เสียดายที่ว่าAodzey on Tour มานี่มันครึ้มนะคะเนาะ ตอนนี้13องศานะคะเนาะ13องศา แล้วก็มันครึ้มเหมือนฝนสิตกนะจ๊ะ ก็สิเห็นบ่ค่อยชัดปานใดนะคะเนาะ แต่ว่ามาย่างหม่องนี้ก็ดีเนี่ยเพราะว่ามันบ่มีคนนะคะเนาะ <laughs> ห่างไกลผู้คนเนี่ยจักหน่อยมันก็สิเป็นสวนหรือว่าเป็นหม่องคนมาออกกำลังกายนะคะเนาะหม่องนี้เป็นเหมือนคล้ายๆสวนหย่อมแต่ว่าบ่แม่นสวนหย่อมใหญ่นะคะเนาะเป็นสวนหย่อมแบบมีหม่องนั่งเล่นมีหม่องเบิ่งวิวทิวทัศน์นะคะเนาะ มีหม่องเบิ่งวิวทิวทัศน์มีแบบอาจสิมานั่งคุยกันหรือมาย่างออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆนะจ๊ะเนาะหม่องนี้ นี่ด้านหลังก็สิเห็นเป็นพูนนะคะเห็นบ่ค่ะรถแล่นอยู่พุ่น ก็สิเป็นสะพานแบบนี้นะคะเนาะ เดี๋ยวAodzey on Tourสิปรับ นี่นะคะเนาะ ลมก็สิแฮงแหน่จักหน่อยนะจ๊ะเหมือนฝนสิตกนะคะเนาะ ช่วงนี้บ่ได้ไปเลาะไกลนะคะเนาะก็เลาะอยู่นำเมืองเจ้าของอยู่นำ ใกล้ๆในเมืองที่เจ้าของอยู่นะคะเนาะเพราะว่าบ่ได้ไปเลาะเที่ยวไสไกลนะคะเนาะAodzey on Tourก็เอามาฝากกัน ไปไสมาไสก็เอามาฝากกันอยากเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวAodzey on Tourสิถ่ายกล้องด้านหลังให้เบิ่งวิวช่วงนี้นะคะเนาะ นี่จ้าวิวรอบๆนะจ้าAodzey on Tourก็เอามาฝากกันอันนี้เดี๋ยวAodzey on Tourสิซูมให้เบิ่งAodzey on Tourถามแฟนว่าซื้อหยังแฟน เพิ่นรับโทรศัพท์อยู่นะคะเนาะเพิ่นก็ว่าเบซีเย่ก็Aodzey on Tourก็เลยว่าเบซีเย่นำนะจ๊ะเนาะ พอดีพอมาฮอดหม่องปุ๊บลูกค้าก็โทรมาปั๊บโลดนะคะเนาะโทรศัพท์ก็เข้าปั๊บโลด เพิ่นก็บ่ได้เว้านำเฮาเพิ่นก็รับโทรศัพท์อยู่มุมทางพู้นนะจ๊ะ นี่เป็นรอบๆนะจ๊ะเนาะ ถ้าผู้ใดมาจาก ถ้าเขามาเที่ยวภาคใต้นะคะเนาะ ถ้าเขามาเที่ยวเบซีเย่ หรือบางเทื่อ เมื่อปีที่แล้วนะจ๊ะ Aodzey on Tour มา พอดีมาพ้อพี่คนไทยเพิ่นมาจากปารีสนะจ๊ะเนาะ เพิ่นอยู่ปารีส แล้วเพิ่นมาเที่ยวเมือง มาเที่ยวภาคใต้กับแม่เพิ่นกับลูกชายเพิ่นนะจ๊ะ เพิ่นก็มาเที่ยวหม่องนี้นำนะจ๊ะเนาะ มาเบิ่งมาถ่ายรูปหม่องวิวหม่องนี้นำนะจ๊ะ ของเบซีเย่นะจ๊ะ นี่ก็สิถ่ายให้เห็นรอบๆนะจ๊ะ รอบๆด้านหลังช่วงนี้ ก็สิมีม้านั่ง มี เป็นเหมือนคล้ายๆสวนหย่อม สถานที่ที่เขามาออกกำลังกาย มานั่งคุยกัน มาพักผ่อนนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าสิบ่เป็นสถานที่ที่กว้างใหญ่นะจ๊ะเนาะ ก็แต่ว่าถ้ามานั่งหม่องนี้นี่ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะ ช่วงหน้าร้อน หม่องนี้นี่บรรยากาศค่อนข้างสิดีนะจ๊ะเนาะ มานั่งรับแดดรับวิวหม่องนี้นะจ๊ะ Aodzey on Tour ก็เอามาฝากกันนะจ๊ะ รอบๆ ช่วงนี้น้ำสิลงแหน่จักหน่อยนะจ๊ะ ช่วงนี้ บางช่วงมานี่น้ำสิขึ้นสูง บางเทื่อก็เห็นมีเรือผ่านนะจ๊ะ หม่องนี้ <laughs> ยืนอยู่หม่องนี้ก็สิเห็นวิวพอดีนะจ๊ะ เห็นวิวด้านหลังพอดี อันแฟน Aodzey on Tour รับโทรศัพท์บ่ทันได้แล้วอยู่นะคะเนาะ พอตามาลงปุ๊บ เปิดประตูปุ๊บ ก็โทรศัพท์ก็เข้าเลยนะคะเนาะ เพิ่นก็เลยคุยโทรศัพท์อยู่ตอนนี้ ก็เลยเอารอบๆมาฝากกัน มาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ มาแล้ว รับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะเนาะ No, no, see here. Come here. นี่ <laughs> Good นะ วิว here. สวยเนาะ สวย วิวดี บรรยากาศดี แต่ว่าถ้ามาหน้าร้อนนี่สิ บรรยากาศบักอย่างดีเลยนะจ๊ะเนาะ อัน Aodzey on Tour เลยบอกแฟนว่า เดี๋ยวจอดหม่องนี้ก่อน เดี๋ยวฉันนั่นถ่ายวิวหม่องนี้ ถ่ายบรรยากาศรอบๆหม่องนี้ไปฝากอันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เพิ่นติดตามช่องฉันอยู่ก่อน ว่าจั่งซี้ Aodzey on Tour บอกแฟนจอด พอดีเพิ่นก็สิพา Aodzey on Tour มาเลาะหาเบิ่งหาซื้อของอีหยังประมาณนี้นะคะเนาะ มันสิมีห้างอยู่ใกล้ๆหม่องนี้ แต่ตามหลักแล้วช่วงนี้Aodzey on Tour นี่ก็สิบ่ค่อยอยากไปปานใดนะคะเนาะ ในห้างในหยังจั่งซี้ <laughs> มันเป็นช่วงที่แบบว่า คนอื่นก็สิคือAodzey on Tourคือกันบ่ อันจิตตกนะคะเนาะ เพราะว่าโรคระบาดมันก็เป็นค่อนข้างที่สิจิตตกแหน่จักหน่อย <laughs> จิตตกเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าคนใดเขามันระบาดไปฮอดไสแล้ว เฮาบ่รู้ว่าคนใดเขาป่วยเขาหยังนะคะเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็บ่ค่อยอยากออกข้างนอกปานใดช่วงนี้ แต่ว่าก็ในเรื่องในของAodzey on Tourนี่ Aodzey on Tourก็เลี่ยงบ่ค่อยได้ปานใดนะคะเนาะ เพราะว่าแฟนAodzey on Tourเพิ่นก็เป็นคนที่แบบบ่ค่อยอยากให้อยู่แต่ในบ้านแบบนี้นะคะเนาะ เพิ่นมักให้ออกไป เอาบ่ไปสูดอากาศ บ่ไปย่างออกกำลังกาย ก็ไปย่างเบิ่งนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆจั่งซี้นะคะเนาะ แล้วก็จั่งทางฝรั่งเศสนี่เขาก็บ่รู้คือกันนะคะเนาะ บ่รู้ว่าเขาในเรื่องพวกโรคระบาดพวกหยังจั่งซี้ เขาสิตื่นโตช้ากว่าบ้านเฮาหรือเปล่า Aodzey on Tourก็บ่รู้ เพราะว่าสังเกตจากลูกสาวเขาจากหมู่พวกเขาหรือคนที่รู้จักจั่งซี้ก็เขาบ่ค่อยแบบอันนั้นปานใดนะจ๊ะเนาะ จักสิว่าจั่งใดอธิบายยากนะคะเนาะ <laughs> อธิบายยาก Aodzey on Tourก็บ่รู้ว่าสิอธิบายแบบใดนะคะเนาะ แต่ว่าก็สิบ่คือบ้านเฮา เพราะว่าบ้านเฮานี่ ถ้าเกิดว่ามีอันภาวะกระแสแบบนี้น่ะก็คือต้องใส่ผ้าปิดจมูกใส่หยังป้องกันนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เขาแบบบ่ป้องกันกันเลย บ่ใส่กันเลยนะคะเนาะ เขาบ่อยากใส่กันนะคะเนาะ เพราะว่าถ้าผู้ใดใส่ก็คือจั่งAodzey on Tourว่าน่ะค่ะ ถ้าผู้ใดใส่ผู้นั้นก็คือคนป่วยเนาะ ก็สิความหมายคือเขาสิเข้าใจว่าเฮาป่วยน่ะแหม เฮาก็เลยบ่ใส่นะคะเนาะ <laughs> ก็เลยบ่ใส่ตามกระแส ถ้าว่าถ้าใส่หน้ากากย่างนำถนนหนทางหรือเข้าห้างปุ๊บนี่ คนสิหันมามองเฮาทันทีเลยนะจ๊ะเนาะ สิเป็นเรื่องแปลกไปทันทีเลย นี่นะจ๊ะเนาะ Aodzey on Tourก็เอาวิวรอบๆมาฝากกัน ก็ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไสก็มาเลาะนำสวนหย่อมนำหยังก็เอามาฝากกันนะคะเนาะ มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามAodzey on Tourอยู่นะจ๊ะเนาะ สำหรับมื้อนี้Aodzey on Tourก็บ่มีหยังหลายนะคะเนาะ นอกจากเก็บวิวบรรยากาศรอบๆหม่องนี้มาให้เบิ่ง เอามาฝากกัน เมืองเบซีเย่นะคะเนาะ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าสถานที่หม่องนี้มันชื่ออีหยัง มันอยู่เมืองเบซีเย่นะจ๊ะ ของฝรั่งเศส ของภาคใต้ฝรั่งเศสนะจ๊ะเนาะ ถ้าผู้ใดมาเที่ยวภาคใต้ทางเบซีเย่นี่ก็สิเห็นตามหนทางหรือว่าช่วงที่สิเข้าเมืองนี่เพิ่นสิเฮ็ดป้ายไว้นะคะเนาะ ก็สิมีรูปสัญลักษณ์ของหม่องนี้นะจ๊ะเนาะ เป็นรูปของหม่องนี้ก็คือมีสะพานแล้วก็มี หมู่บ้านด้านหลังแบบนี้นะคะเนาะก็สิขับรถมาก็สิมองเห็นเขาสิติดป้ายไว้นะคะเนาะเหมือนเขาแนะนำสถานที่สำคัญหรือว่าหม่องเที่ยวสำหรับเมืองนี้นะคะเนาะก็สิมีติดไว้นำข้างถนนสำหรับผู้ใดที่มาภาคใต้มาทางเมืองเบซีเย่นะจ๊ะเนาะก็สิเห็นจุดนี้เห็นหม่องนี้อยู่ในป้ายที่แนะนำสถานที่เที่ยวนะจ๊ะเนาะ แฟนAodzey on Tour สำหรับมื้อนี้Aodzey on Tourก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเนาะถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ของAodzey on Tourถ้าบ่ทันได้ติดตามAodzey on Tourก็ฝากติดตามAodzey on Tour นะเด้อจ้าเด้อถ้าเกิดว่าได้ไปเที่ยวไสเลาะไสAodzey on Tourก็สิเก็บบรรยากาศรอบๆมาฝากอีกนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้Aodzey on Tourก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อค่ะเด้อสิได้บ่พลาดวิดีโอใหม่ๆถ้าAodzey on Tourลงนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะบ๊ายบาย